หนึ่ง ก็สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆเนาะมาอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดมิตรแท้สุราษฎร์นะครับนี่ ก็พอดีเขาชวนมางานอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาลงทะเบียนนะรับเสื้อนะของฟรีเราก็ชอบอยู่แล้วนะก็มากันนะก็มาถือโอกาสนี้ถ่ายคลิปนะรถยนต์ฟอร์ดให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ้างนะเอาใจสาวกฟอร์ดครับวันนี้ก็มาถึงรุ่นWildtrak นะ 4x4 นะ สักทีนะหลังจาก2คลิปที่แล้วนะไปแล้วนะ2คันนู้นนะ โอเคมาดู Wildtrak กันบ้างนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ครับก็มาดู Wildtrak กันนะ Wildtrak ตัวนี้เป็น 4x4 นะน่าจะได้เครื่อง bi-turbo นะ นี่ดูเราก็เริ่มจากด้านหลังก่อนเลยนะมี roll bar ใหม่นะ sport bar นะหรือว่า roll bar เลยเรียกไม่ถูกกันนะติดสติกเกอร์สีส้มนะ เป็นสีดำนะตัวปี 2021 เนี่ยดำนะเน้นดำเงานะ หลอดไฟท้ายก็เหมือนเดิม นะหลอดไฟเหมือนเดิมทั่วไปเลย นะมีเซ็นเซอร์ 4 จุดมาให้ที่กันชน กันชนก็เงานะครับดำเงา นี่ก็ด้านนะคล้ายๆกับเจ้า BT 50 Pro ของเราเลยนะแต่เราขายไปแล้วนะ เซ็นเซอร์สีดำนะ สัญลักษณ์ Wildtrak ขอบสีส้มนะครับ มือจับดำดำเงานะดำเงานะ โลโก้ก็เป็นสีออกดำเงานะมีกล้องมาให้ด้วยนะโคตรเท่กันเลยทีเดียวเชียว นะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ก็แล้วกัน นะเอ้าลืมบอกไปนะครับมันจะมีช่องจ่ายไฟบริเวณนี้นะ ช่องจ่ายไฟ 12V มั้ง นะตรงนี้นะ <coughs> สำหรับ Wildtrak เนี่ยมีไฟที่ sport bar ด้วยนะ ก็คือไฟอยู่บริเวณด้านข้างนะ คงถ่ายไม่ถึงหรอกเพราะว่ามัน <laughs> ถ่ายโคตรยากเลยนะก็มันจะมีรุ่น อะไรว่าไอ้ฝาปิดไอ้ roller อะไรสักอย่างนี่แหละนะมีมาให้นะต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะถ้าอยากได้ ตัวนี้เป็น 4x4 นะสัญลักษณ์ 4x4 ประมาณนี้นะ ล้ออัลลอยก็เป็น18 นิ้วขนาดยาง265 60 R18 นะ เปลี่ยนจากสี เงาเงานะสี two-tone นะเปลี่ยนเป็นสีดำเงาล้วน นะแหนบก็ 5 แผ่นเหมือนเดิมนะ5 แผ่นทุกรุ่นเลยของ Ford เนี่ย ก็เป็น ช่วงล่างที่ดีนะแม้ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียวก็ตามนะบันไดข้างก็เป็นสีดำ ดำด้านมั้ง ดำด้านนะ โอเคนะดำด้าน มือจับดำเงา มี ไอตัว smart key มาให้นะ กระจกก็ดำเงานะดำเงาไฟเลี้ยวให้นะรุ่น Wildtrak มีไฟเลี้ยวให้แล้วนะ ขอบข้างก็ดำเงานี่ bi-turbo นะอยากรู้ว่าเทอร์โบเดียวเทอร์โบคู่ก็ดูตรงนี้ นะ สีดำเนี่ยโคตรเท่เลยผมชอบมากเลยสีดำเนี่ย โอเคมาดูด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้าเนี่ยประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวก็ไล่ไปเลยนะไฟหน้า bi-beam LED นะตรงนี้ไม่มีแล้วนะไฟสูงเนี่ย นี่ไฟ daylight นะ นี่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะกรอบสีดำนะเหมือนกับเจ้า Raptor เลย เหนื่อย นะนี่ก็เป็นดำเงานะไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้4จุด โอ้ไม่ใช่ดิ2 4 6จุดนะ6จุด นี่6จุดนะตรงนี้1จุด2จุด3จุด แล้วก็4จุด5จุด นะแล้ว6จุดนะโอ้เซ็นเซอร์จะเยอะไปไหนวะเนี่ย เยอะจริงๆนะ อ้าวกระจังหน้าก็ดำเงานะกระจังหน้านี่โคตรใหญ่เลยนะ แล้วก็จะมีขอบ สีออกส้มนะเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะคร่าวๆจะประมาณนี้ นะภายนอกก็น่าจะหมดแล้วมั้งอ้าวลืมแหลกหลังคาไปได้ไงวันนี้ แหลกหลังคาก็สีดำ ดำด้านหรือเปล่าวะเนี่ย ดำออก มันก็ไม่เชิงด้านไม่เชิงเงานะ เสาอากาศนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในเนี่ยก็กว้างขวางดีนะสไตล์ Ford Ranger นะมันใหญ่ที่สุดในบ้านเราแล้วนะครับ มาใหญ่กว่า D-Max ซะอีกนะแต่นั่งจริงก็สบายไม่สบายก็อีกเรื่องหนึ่ง นะ ก็ นี่แผงนี่ก็เป็นหนังเป็นหนังนะเป็นหนังนะไม่ใช่ PVC นะเป็นหนังเลยหนังแท้หนังเทียมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดิน ได้สีส้มนะตรงนี้เป็นดำด้านพลาสติกสีดำ นี่เป็นสีเงาเงานะดำเงาหรือเปล่าน่าจะดำเงาถ้าไม่ดำเงาก็กาวไฟ นะมือจับโครเมียม หมอภายในก็มีช่องใส่ ของมาให้นะครับ เดินด้ายสีส้มนะเน้นสีส้มเลย Wildtrak เนี่ย นี่ มีที่พักแขนด้วยมีวางแก้ว2จุด สวยนะ บอกก็แน่นๆดีนะ ช่องจ่ายไฟนะ ไฟกี่โวลต์เนี่ย AC 230V นะ150 วัตต์นะ 12V ก็มีมาให้ นะครับด้านหลังได้ด้วยนะเบาะคนขับเนี่ย ก็เหมือนกับเจ้า BT 50 Pro ของเราเลยนะครับ นี่ มีที่เกี่ยวของ นะมือจับมีมาให้ครบ ทุกจุดนะไฟ ด้านบนนี้ก็จะเป็นสีดำนะสีดำแบบดำจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านคนขับกันบ้าง นี่นะถ้าเป็น Wildtrak เนี่ยมันจะโคตรหรูหรากันเลยเจียวๆครับนี่อาจจะเป็นสีเทากราไฟมั้งเทากราไฟนะครับ <coughs> จากโครเมียมกระจกออโต้บานเดียวนะ ล็อกกระจก มีพลาสติก ลำโพงน่าจะ6จุดนะครับ ระบบไฟก็จัดเต็มนะมีไฟหน้าออโต้มาให้ด้วยนะมี lane keep เตือนออกนอกเลนอะไรพวกนี้นะเตือนรถด้านหน้าอะไรว่าไปนะระบบมันเยอะจริงนะ Wildtrak เนี่ย นะไฟ ปัดน้ำฝนออโต้นะพวงมาลัยมี Adaptive Cruise ให้ด้วยนะครับ Cruise Control ทั่วไปแล้วก็ Adaptive นะเป็นแบบหยุดรถอะไรสักอย่างนี่แหละอันนี้ก็เป็น เทาเงามั้งไม่เทาก็ดำอะไรเนาะ มันแสงไม่ค่อย ได้จริงๆนะเดินได้สีส้มนะ เหนื่อย มือจับก็มีนะ บูนุ่มนะ หมวกนุ่มมาให้นะ ก็สวยงาม นี่ที่เปิดไฟท้ายด้วยนะแต่ไฟในกระบะท้ายนะกระจกก็ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะ โอเคนะเบาะไฟฟ้า นะ ขึ้นลง8ทิศทางอะไรก็ว่าไปนะ8หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ Ranger มี scuff plate โอ้โหดีเรื่องแสงด้วย โคตรเท่นะเท่จริงๆนะตัวนี้เป็นขับสี่ หอบนะ ขับสี่นะ Shift on the fly นะ 2 SC SCL นะ บิดง่ายนะก็เคยใช้แล้วใน BT50 Pro นะมี diff lock ไหมมีป้องกัน การลื่นถลายนะเสถียรภาพการทรงตัวอะไรพวกนี้นะช่วยลงทางลาดชันนะมี ถอยรถเข้าซองให้เองด้วยนะโคตร เท่นะล้านในราคา1.2 ล้าน เนี่ยโอ้โหระบบโคตรจัดเต็มนะ USB 2 ช่อง ช่องจ่ายไฟ 12V 2 จุดนะครับนี่ Parking Sensor หน้านะเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะสับกันหน้ามืดนะแต่ส่วนมากก็คงไม่สับกันหรอกที่ล็อกแก้ว นี่ รู้สึกว่ามีแอร์ในนี้ให้ด้วยหรือเปล่า อ๋อไม่มีแล้วนะแอร์ในนี้โดนตัดออกไปนะ โอเคนะการตกแต่งแดชบอร์ดก็หน้าจอ 8 นิ้วเท่ากันนะกับเจ้า XL Sport และ XL Street มา Wildtrak ก็เท่ากันนะ 8 นิ้วนะแต่อาจจะมีแผนที่มาให้นะครับ นี่การตกแต่งประมาณนี้กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะนี่ ด้านบนก็ มีช่องวางแก้วปะ อ๋อมีนะรุ่นนี้มีไว้ใช้ได้ใช้ได้ นะมีไมค์อยู่ตรงนี้ นั่นนี่มีไฟด้วยอ้าวไม่มี อะไรครับเนี่ยไม่มีไฟนะมีกระจกมาให้นะก็ถือว่าดีนะมี USB ตรงนี้ด้วยนะโอ้โหนี่เอาไว้เสียบกล้อง นะไม่ต้องเที่ยวไป โยงสายไฟให้มันยุ่งยากนะ โอเคนะภายในก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะมาดูสีบอกกันหน่อย นั่นก็สวย นะโอ้เหนื่อย นะมาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเปิดกระเป๋าโบงก่อน นี่โคตรชอบเลยนะเพราะว่าของฟอร์ดเนี่ยมีโช้คนะมีโช้คนะตอนเดียวยังมีเลยโคตรจ้าบกันเลยทีเดียวเชียว ก็มีกันความร้อนนะหรือว่ากันเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะกันเสียงนะ นี่เครื่อง bi-turbo นะ แหม <laughs> ดูแบบโอ้โหแน่นซะเหลือเกินนะตัว bi-turbo เนี่ยจะแน่นเป็นพิเศษเลยนะ เครื่อง 2.0 ลิตรนะ213 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะ จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะสับไปหน้ามืดกันเลยทีเดียวเชียว กรองโซล่าก็เปลี่ยนไปนะนี่เปลี่ยนเองหยาบๆไม่ได้นะเพราะว่า มันต้องมีระบบเซ็นเซอร์อะไรของมันมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแบตก็แห้ง ของฟอร์ดรุ่นใหม่เนี่ยก็แห้งหมดแล้วนะครับเสียก็คือเปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวกล่องฟิวส์ ปั๊มเซ็นเซอร์ ABS อะไรพวกนี้นะกรองอากาศก็เป็นสี่เหลี่ยมนะเปลี่ยนจากตัว 2.2 ที่เป็นวงกลม นะแต่น้ำท่อเย็นเบรกอะไรก็เหมือนกัน ที่จีกระจกนะ ก็เหมือนกันเลย ก็ไอตัวนั้นหายไปนะ ปั๊ม พวงมาลัย power นะเพราะว่าเป็นไฟฟ้าแล้วนะรุ่นใหม่ๆของ Ford เนี่ยไฟฟ้าหมดแล้วนะนี่รัดเหมือนแหนมเลยนะ <laughs> ก็แตกกันบ่อยนะ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้กัน ก็โดยรวมนะ Wildtrak ก็โคตรสวยเลยนะชอบนะ มันได้เครื่องยนต์ 2.0 ด้วยน่าจะเสียภาษีค่อนข้างจะถูกเลยแหละ นะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ไงนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะสเปคก็อาจจะตกหล่นไปบ้างนะเพราะว่า มันเยอะนะข้อมูลของเจ้าตัวรถเนี่ยเยอะมากๆเลยนะถ้าใครสนใจก็ดูในเว็บไซต์หรือว่าไปติดต่อที่โชว์รูมได้เลยนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม